สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะว่ากันน้อง Channel อีกแล้วพี่น้องจ้าน้องเทศข้าวจี่พี่น้อง ข้าวจี่กระทะนี่แหละ ข้าวเหนียว หนึ่งปั้นนะจ๊ะ แล้วสิเฮ็ดบ่หลายได้อจ้ะเด้อ เฮ็ดปั้นหนึ่ง ข้าวสวยข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆนี่แหละจ้ะแต่อย่าให้ฮ้อนแห้งปานใดเด้อพี่น้องจ้ะ เนี่ย แล้วก็ไข่หนึ่งฟองใส่สองฟองก็ได้จ้ะ ปกติน่ะน้ำมันสิใส่สองฟองนะแต่มื้อนี้สิลองใส่ ฟองเดียวเบิ่งนะ นี่ ข้าวจี่สมัยใหม่เด้อพี่น้อง ข้าวจี่สมัยใหม่ แล้วแม่ก็สิคนให้มันเข้ากันซะก่อน ข้าวห่อนี่ล่ะ ข้าวจี่ทาไข่จ้ะ ข้าวจี่ทาไข่แต่ไม่ทาไข่ คนให้มันเข้ากันซะก่อนพี่น้อง เอาตามสะดวกนี่ละจ้า แบบใดก็นี่โลเนาะพี่น้องจ้าในบรรยากาศหิมะตกๆนี่ บรรยากาศนี่เลยจ้ะ บรรยากาศอันหิมะ ตกนะ น้ำแม่ขอคนนี่มันเข้ากันก่อนเด้อพี่น้องมันสิเสียเวลา ใส่ถุงมือขยำเลยพี่น้องจ้าบัดนี้น้ำแม่สิปรุงเลยค่ะ น้ำแม่สิใส่ขนอ น้อยนึงนะจ๊ะ สูตรปรุงรสนะแม่เนี่ยข้าวจี่สูตรปรุงรสนะจ๊ะ แล้วก็สิใส่ชูรสไปน้อยนึงคือกันจ้ะบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะผู้ใดบ่กินก็ได้ Nang Mew มัก ก็สิขยำขยำขยำเนาะจ้ะ ขยำมันเข้ากันเลยใส่มือเด้อพี่น้องจ้ะ Nang Mew ใส่ส้อมบางหันมันบ่ถนัดเนาะ ก็เลยมาใส่มือจ้ะ ใส่มือขยำเอาแล้วก็เกลือใส่ประมาณนี้จ้ะ อย่าใส่หลายเดี๋ยว มันสิเค็ม เนาะจ้ะ นี่แหละ พี่น้องจ้ะสิใส่พริกไทยก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่พริกไทยลงไปเนาะ นี่เฮาก็สิไป ปิ้งกันเลยจ้ะ อัน สมัยใหม่นะจ้ะนี่ข้าวเหนียวปิ้งทาไข่สมัยใหม่เนาะ สูตรเร่งรัดเนี่ยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่ขอตั้งกระทะรอให้กระทะร้อนก่อนจ้ะ แล้วก็สิรอให้กระทะมันร้อนสักก่อนเนาะใส่ เอาน้ำมันทาจักหน่อยจ้ะ พี่น้องจ๋า ใส่น้ำมันไปจักหน่อยนึงนะจ๊ะ อย่าใส่หลายนะจ๊ะ สูตรนี่ สูตร Nang Mew เฮ็ดเลยเด้อนี่ พี่น้องจ๋า อันลูกว่าแม่ ฉันจะกินน่ะไอ้ที่ข้าวมันมีไข่น่ะนะว่าซั่นว่า เขาอีหยังเนาะเขาที่มีไข่มันนะไข่เจียวเลยลูกมันไม่ใช่นะแม่มันไม่ใช่ไข่เจียวซั่นนะ ป่านนี้ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะแล้วแม่ก็สิเอาข้าวลงเลยจ้ะ หนึ่งก้อนจังซี่นะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ มาปั่นเอาเนาะ เนี่ย ข้าวจี่นี่ล่ะจ้ะ อยากได้ก้อนใหญ่เฮ็ดก้อนใหญ่เฮ็ดอยากได้ก้อนน้อยเฮ็ดก้อนน้อยเด้อพี่น้อง แล้วสิเฮ็ดก้อนใหญ่นำก้อนน้อยนำนะ ก้อนใหญ่ก้อนน้อยผสมผสมกันไปจ้ะ จมอย่างเนาะแมวปัจจุบันแล้วนะ บ่ได้จมดอกพี่น้องจ๋า เราสิใส่มือปั่นเลยก็ได้เด้อจ้ะ ผู้ใดถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นนะจ๊ะตามสูตรเลยจ้ะ สูตรนี่สูตร Nang Mew เลยนี่สูตร Nang Mew ต่างแดน บ่ต้องยุ่งยากนะจ๊ะบ่ต้องก่อไฟนะ ข้าวจี่ทอดนะจ๊ะ ทอดข้าวจี่บ่ ถ้าสิว่าไปอีกแบบหนึ่งเนาะ บ่สวยแต่อร่อยนะจ๊ะไม่สวยแต่อร่อยนะจ๊ะขอบอก ผู้ใดถนัดสิปั่นเลยก็ได้จ้ะ เดี๋ยวนังแม่สิลองปั่นมึงจะก่อนเนาะ ปั่นเอานะ ก่อนใหญ่ๆเลยสุดท้ายพี่น้องจ้ะปั่นเอา แล้วเราก็ไปกดลงให้มันแบนลงก็นี่เนาะ มันจังสิได้สุกสม่ำเสมอ นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันค่ะ สุกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋าเสร็จสิ้นละจ้าในละที่ว่านางแม่ปั่นนั่น เดี๋ยวสิหาไข่เบิ่งได้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงจ้ะ ไข่เยิ้มๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม แซ่บ กินได้เลยนะ เห็นไหม จัดไปพี่น้องจ้าผู้ใดอยากก็ได้ ง่ายๆนะคะ สูตรต่างแดนสูตรนางแมวต่างแดน บ่ว่าสิอยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่บ้านเฮานะจ๊ะคอนโดบ่มีเตาถ่านเฮาก็จัดโลดแล้วค่ะพี่น้องจ๋ากระทะเฮานี่ล่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้ะไปค่ะกินกันแซ่บๆบ๊ายบายค่ะ